ไหนจะไปพอนะน้ำ
ค่ะค่ะค่ะแป๊บนึงค่ะ
โอ้ป้าจานเขาอีหลาไหม
จานเขาล่ะ น้องแม่ดอกจานเขาล่ะ
นั่งเอา ลาบมันมาให้แม่
มอมีอันนี้ล่ะ
อ่ะนี่หอยหล่ะ
นี่ล่ะ
หอยหล่ะกับหอยฟอ
ขอบคุณผู้จัดเตรียมได้รับจากพระพรจากพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมน
บ่มีมานะบ่ได้กินข้าวกัน
เอาไปดีจ้าแม่
เอาสวัสดีจ้า
สวัส
สวัสดีครับ
ค่ะเพื่อนเก่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องกับเขาหลายอย่างมื้อนี่
มื้อนี้ศูนย์รวมพี่น้องมื้อนี้ รวม
รวมใหญ่
ฉี่ใส่ไอตาทั้งมีท่าน
นะครับ
ครับ บ่าวเนี่ยว
บางแนวเด้อพี่น้อง
ข้าวทอดจ้า
เอานี่หอยหล่ะเอาเอาลวง
ไอ้ ผัดวุ้นเส้น แกงขี้เหล็กใส่ แคบหมู ลาบผักกันจองพี่น้อง
โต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 
น้องจอยยกผักลาบผักกันจองขึ้นด้วยล่ะ นี่พี่น้อง มาเด้อจ้ากินน้ำกัน
กินร้อนช้อนกลาง มันใส่ช้อนกลางกลาง
พี่น้อง
แกงขี้พี่น้องแกงขี้
ตกเฮียแล้วค่อยเรียกบ่
มันต้องเจ้าของ แม่เอามาก็ใส่ ก้อนใหญ่เหรอ จับขึ้นกับมัน นี่ไหนยิบมาเจียว ฮะ
เดี๋ยวจ้ากินข้าวแลงน้ำกันหลายอย่างเนาะ เด็กหน่อย มารวมพี่เนี่ยขาดผู้หนึง ขาดคอปเตอร์
เรื่องกับอะไร
เอาช้อนมา
คู่แหม่ เอาผักออกกับคู่โดนตะลุนเลยผักมา
อย่างเขาเอานี่ละเอานี่ละเอานี่ละ
มื้อนี้เขาทอดสูตรไร่แหนมนะพี่น้อง สูตรยายเวียง
กินกับ
สูตรไร่แหนม กินกับก้อยผักกันจองเข้ากันคักปะยัง
ประมาณจากไซเนี่ย ประมาณจากไซเนี่ย
สวัสดีจ้าแม่เวียงพาแซ่บ เอาพี่ป้าน้องมากินข้าวกับ หลายอย่างพี่น้องมื้อนี้ แกงผักขี้เหล็ก ผัดวุ้นเส้น แหนมสูตรอันโทรศัพท์หรือ อัน แหนมสูตรไล่ แหนม
เขาทอดสุดเลยเนี่ย
เขาแทบสุดไล่แหนม
เขาแซ่บสุดได้นอนหรอก
แบบย้ำผักกันจองพี่น้องเอ้ย แซ่บคักมึงเนี่ย
ฮัลโหลค่ะ
ก้อยผักกันจองลาบผักกันจอง
จ้ากำลังกินข้าวบ้างนะ
ไม่มีแต่
ไปหยอด
อยากได้
ไปหยอดตู้นี่6 บาท
จังเลยแม่จ๋าหนูขอแล้วจ้า มัน
ยกได้
แล้วจ้า
ยกเสาขึ้นนะจ้าจ้าโอเค
นี่เราเรียนเสียคนนี้นะ
จ้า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 เอาโอเค
ไปจังหวัดเนี่ย2 โมง
2 โมงมาพี่เตียง เต็มคอก จ้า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 
ก็ไปแล้ว
โอเค
บ่ไปแล้ว ขี้ข้าน
จะมากิน
เอาเงินไปเลยเจ้าของเจ้าของคนนี้อยู่คือบ่ไป
กินพุ่นก็ได้
เขาอ่ะ เขาชอบอ่ะ เขาก็กินเยอะพี่แหละ
จ้า
แซ่บผักกันจองที่ไหนพี่น้อง
จ้าจ้าก่อนจ้า มามาแอมต้นไม้กินได้ หายใจมาจากเขา
หานี่นะจานใส่เนื้อ
เขามีกระถ้วยกันยังกระตักแล้วตา
ไม่ซ้ำเลย
มันเป็นของปอกเครื่องนึงเหรอ
ตาบ่ถึงของ
ละ มันเป็นปอกเครื่องนึงเหรอวะ
เอาครับ
ครับ
เบิ่งไป
เอากินเขาแล้ว
ยังไม่ ยังขังยังขัง
เด้อพี่น้องบ่มีแต่บอกให้ฟังว่าลาบผักกันจองมื้อนี้ลาบผักกันจองของแท้ผมอยู่ฟัง
นึงหน่อยกินมาเป็นอ่ะ
แม่
ครับเป็นครับเป็นครับเป็นครับ
ไปทั้งหมด
แม่พี่น้อง
โอ้ยผมดีจังวะ
ยังรู้ยัง เอาตัวเดียว นี่นะกินเป็นเดียว
บักทั่ว
มัน
ทั่ว
พอมาไปเอาก็ไป
กับหมดตัวมาตีเลยเลย
ยายเอาไป
ด้วย
นี่หลาตีนพริกอยู่
แมน
โอ้ยอย่าเบี้ยงแม่
เห็นตะบึงตื้นเตรียม
แมนแมนแมน
แม่ยัง
วาย วาย
ของเขาแม่
จ้าเดี๋ยวกินข้าวจ้า
เวลาเขาใส่น้ำแน่ลูก
เอาก้อยผักกันจองไว้ยาย ยายบ่ได้กินน้ำหมูเด้
ทำไมอ่ะ
บ่ได้กินง่ายๆเด้
ทำไมอ่ะ
พวกเงินอยู่เสมอ
เนี่ย
นี่ เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินพอ
เนี่ย
ขั้นสอง
เนี่ย
โดนอย่างเข้าเดียวกระปงกัน
น้ำ
งามๆกัน
น้ำมันแห้งนี่จ่ายเลยมั้ง
อ๋อมันงามครับตัวนี้ครับ ยองเลย
ผมเว้นหลอกโลแม่นเบิดแล้วก็มันขึ้นบนในน้ำแห้งเลย
มันนี่ขันน้ำเลึกๆน้ำเลึกอะไรเงี้ยเท่านั้น
ข้าวแลงกันได้อพี่น้องเด้อผู้อันนี้กินข้าวแลง
ผักกับก้อยผักกันจอง
นี่ยัง
แม่ทันเลย
ตามไหม
แม่ทันนี่ทุบเกียขึ้นนะน้อง โอ๊ย
อ๋อ
ไม่เจ้า
อืม
ว่าไงไร ว่าไงไรจนได้ปิ้งห่างเขา
ยังมันเนี่ยควบได้พี่น้อง
เอาเรื่อง
นะ
เจ้าเต้นนี่
ใจค่ะ
กินร้อนช้อนกลาง
กินร้อนสองกลาง
เรียกเรียกปวดเรียกพวกดึก
กินร้อนช้อนกลางหรือช้อนกูลูก
ช้อนกลาง
เหรอ
สองปูก็ได้
ไม่ได้ ต้องช้อนกลางลูก
กินก็ได้
เกินขาดลูก
กินซ้อนจานกินสองจานจานเล็ก
ลูกเก่ง ต้องเก่งถอดที่แล้วนะวันนี้
ก้อยผักกันจองพี่น้อง
เย้ ขอบคุณจ้า
ว่า มีเพื่อนเหรอมึง มีเพื่อนเหรอ เพื่อนนี้แบบเป็นผู้ชาย คนผู้ชายคนรอเลยอ่ะ
เฮ้ย
ตัวหายไปตัว
กดรอเลยเด้อเด้อ
พวกเราอะไรสิลูก
พ่อหละรอ
บันนี้เฮ็ดนั่นจะใส่บ่หรอเฮ็ด
พ่อหละอ้วน
นี่นั่นเหรอ ให้เบิดกินเบิดเลยเด้อ
พ่ออ้วนเกินไป
อ้วนหมดเลย
รอหรอก
อืม
แต่ ระวังหายใจบ่ออกเด้อ
อืม
แล้ว
เดี๋ยวกินน้ำมันไม่ตัดเดี๋ยว ตายถิ่มซิเด้อ
เดินถึงที่เล็ก
อยากจะท้องแล้ว
อยากจะถอกลาย
เอาละเอา
สร้างกับบ่เลียกินเสียกับบ่ยิ้มพี่น้องเอ้ยครัวแย่หลายเพราะบ่มีเสียกิน อ๋อ มือนึงถือไว้ มือนึงตักกิน
ไม่เจอสีน้ำเย็นบ่น่ะ
อืมบ่ มึงล้างมาเบิดไป ล้างมาเบิดไป น้ำในตู้เย็น
เอาเยอะได้ก็ได้เอา
เอาเจ้าน้ำมาแล้วเหรอ
จะเป็นยังไง
เจ้าคือเนี่ย
ที่มันเงียบบางอย่างนี่พี่น้อง ย่านหลานญาติที่มันที่จากหนูขออะไร
มื้อนี้ตาจ้อยผิดปกติได้อพี่น้องมื้อนี้หลานมาอยู่น้ำหลายคนน่ะ
เดี๋ยวบงกูได้กับตักเอาตักเอายัดเอายัดเอาไหม
หลานมาอยู่น้ำหลายแปลกแล้วตาจ้อยมื้อนี้
หยิบไปไว้ใส่ถ้วยของเต็มจากลากอยู่
แม่
อืม
นู่นเลยมา
หยิบไม่ขวายให้เขา
นี่ของอีหลา นี่ของอีหลา
บ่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 
ให้พ่อเนาะค่ะเนาะ
ได้นอนน้ำไผ่ก่อนนอนน้ำแม่บ่ก่อน
นี่นอนไหนอ่ะ
เอาแม่ถามนี่ซื้อไข่ไปนอนน้ำยู
ทำดูสิจ้ะ
ถามก็ยังไม่อยากให้ลูกไปน้ำ
ใครว่าก็แต่ว่า
บ่
บ่ไปดอก
ว่าจะ ไปก็ละ
อืมหมอ
ไอ้แพ็คอยู่
เอาเบิดละกะลาพี่น้องที่ล่ะ
เมื่อไอแพดเจ็
บ่ซื้อแนวเหรอ
เหมือนเราล่าพี่น้องนะ
ไอแพ้ตาไปชาแบตเถอะ
บ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ
อืม
พูดดีๆพูดดี
พี่น้องจ๋า
เอาพูดเพราะๆเอาพูดเพราะๆก่อน
เอาไหม
เอาเลย
พี่น้องจ้า
มีความสุขสุขทุกคนนะจ้า
บอกอะไร
เจ้า
ขอบคุณพี่น้องที่ทุกคนนะจ้าที่กดแชร์กดไลค์กดติดตามยายเวียง
แล้วบอกเป็นใจแล้วเนาะ
คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนนะจ้าคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะ สวัสดีจ้า
พ่อเดี๋ยวไงก็นี่ก็บอกให้แล้วพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะ
ตักมาใส่ก่อนยันละ